เมื่อเวลาสอนให้เรารักชีวิตอีกครั้ง เวลาจะเยียวยาแม้เราไม่รู้ตัว เธอรู้ไหม เวลามีความสามารถอย่างหนึ่ง มันเยียวยาทุกสิ่งอย่างเงียบๆ โดยที่เราแทบไม่รู้ตัวเลย เหมือนบาดแผลที่หายไปโดยไม่ต้องมอง เหมือนรอยน้ำตาที่แห้งไปโดยไม่รู้เมื่อไหร่ เหมือนเช้าที่มาถึง แม้เราไม่ได้ตั้งนาฬิกา เวลาทำหน้าที่ของมันเสมอ แม้ในวันที่เราเหนื่อยเกินจะเชื่อในมัน หลายครั้งเราอยากให้ความเจ็บหายไปเร็วๆ อยากให้ความเศร้าจบไวๆ แต่เวลาไม่เคยรีบ เพราะมันรู้ดีว่าการเยียวยาไม่ได้เกิดจากการเร่ง แต่มันเกิดจากการอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน มีคำญี่ปุ่นว่า โทกิ กุสุริ แปลว่า ยาที่ชื่อว่าเวลา ไม่ใช่ยาเม็ด ไม่ใช่น้ำสมุนไพร แต่มันคือการที่เราอนุญาตให้เวลาค่อยๆทำงานในหัวใจของเราเอง เธอไม่ต้องพยายามจะหายจากทุกสิ่งในคืนนี้ ไม่ต้องฝืนจะยิ้ม ไม่ต้องกลบความเศร้า แค่ยอมให้เวลาอยู่ข้างเธอ เหมือนเพื่อนเก่าที่ไม่พูดอะไร แต่นั่งอยู่ตรงนี้ จนเธอรู้สึกปลอดภัยอีกครั้ง เวลาจะไม่ถามว่าเธอหายดีหรือยัง แต่มันจะคอยอยู่จนวันที่หัวใจของเธอเงียบลงพอ ที่จะรู้ว่าเธอไม่ได้แตกสลาย เธอแค่เปลี่ยนไปในแบบที่อ่อนโยนกว่าเดิม เธอจำได้ไหม วันที่เคยคิดว่าตัวเองจะไม่มีวันลืมความเจ็บนั้น แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเพียงเรื่องราวที่เธอพูดถึงได้อย่างสงบ นั่นแหละคือปาฏิหาริย์ของเวลา มันไม่ประกาศตัว ไม่เร่ง ไม่อวด มันค่อยๆสานหัวใจของเราให้กลับมาเป็นหนึ่งอีกครั้ง เวลายังเป็นศิลปินที่เก่งที่สุดในโลก มันเปลี่ยนรอยแผลให้กลายเป็นลวดลาย เปลี่ยนความเงียบให้กลายเป็นเพลง และเปลี่ยนความเศร้าให้กลายเป็นความเข้าใจ เธอไม่ต้องรีบเป็นคนใหม่ เพราะบางทีคนที่เวลาเยียวยาออกมา สวยงามกว่าเดิมมากกว่าที่เธอเคยเป็น คืนนี้ถ้าเธอยังไม่หลับ ก็ไม่เป็นไร แค่รู้ไว้ว่าทุกนาทีที่ผ่านไป คือเวลาที่กำลังโอบกอดเธอไว้ในอ้อมแขนของมัน บางคืนเวลากล่อมเราให้หลับ บางวันเวลากล่อมเราให้ยิ้ม และบางครั้งเวลาก็แค่เงียบๆอยู่ข้างๆ ให้เรารู้ว่าเรายังไม่โดดเดี่ยว เธอไม่ต้องพยายามจะลืมอดีต เพราะเวลาไม่ได้ลบ แต่มันเบลอความเจ็บให้กลายเป็นความอ่อนโยนแทน และในวันหนึ่ง เธอจะมองย้อนกลับมา แล้วพูดได้เบาๆว่า ตอนนั้นฉันรอดมาได้ เพราะเวลาอยู่กับฉัน ตอนนี้แสงแรกของวันใหม่ เริ่มลอดผ่านหน้าต่าง นกเริ่มร้อง เสียงน้ำในสวน ส่องแสงสะท้อนสีทอง ทุกสิ่งยังเหมือนเดิม แต่หัวใจของเธออาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันเบาขึ้น สงบขึ้น และอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย เวลายังคงเดินไปข้างหน้า พร้อมพาเธอไปเจอสิ่งใหม่ และทุกเช้าที่ตื่นขึ้น อย่าลืม ขอบคุณคืนนี้ด้วยนะ เพราะคืนนี้คือส่วนหนึ่งของการเยียวยานั่นเอง เธอเก่งมากแล้วนะ ที่อยู่มาถึงตอนนี้ ขอให้หัวใจของเธอได้พัก และให้เวลาทำหน้าที่ของมันต่อไปค่ะ